สวัสดีค่ะคุณครูที่อยู่โรงเรียนปลายทางเด็กๆที่น่ารักของครูจิมมี่ทั่วประเทศเลยนะคะรวมทั้งต้นทางด้วย วันนี้ต้นทางเป็นคิวของป .3/1 นะคะ ก่อน on air เนี่ยต้องมีข้อตกลงกันว่า อย่าคุยกัน เสียงดังมากๆเพราะว่าคุณครูเนี่ย รู้สึกว่าเสียงเนี่ยจะมีปัญหานิดนึงแล้วก็จะไอด้วยนะคะ คุณครูอยากบอกว่าถ้านักเรียนคุยกันเสียงดังสมาธิในการเรียนจะมีไหม ไม่มีเพื่อนที่เขาตั้งใจเขาก็จะไม่มีสมาธินะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเกรงใจคุณครูเกรงใจเพื่อนๆด้วยความเกรงใจเป็นสมบัติของ ผู้ดีนะคะผู้ดี นั่งตัวตรง พูดครั้งที่หนึ่งเลยนะ ปลายทางเนี่ยเรียบร้อยมาก แล้วก็ตั้งใจเรียนมากด้วยพี่ขวัญตั้งใจเรียนหรือเปล่าคะพี่ขวัญ พี่ขวัญก็ตั้งใจเรียนแล้วสี่ทหารเสือนะคะเข้าห้องเรียนหรือยัง เตรียมอุปกรณ์การเรียนหรือยังคะ นักเรียนอาจจะงงว่าเอ๊ะสี่ทหารเสือนี่อยู่ที่ไหนอยู่สุโขทัย ชั้นป .3 มีนักเรียนอยู่ตั้ง4คน เยอะไหมไม่เยอะเลยเนาะ แล้วก็อยากจะบอกนักเรียนว่า ไม่ว่านักเรียนน้อยหรือนักเรียนที่มีจำนวนมาก นักเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนแล้วก็มีครูคนเดียวกันคือคุณครูจิมมี่นี่เองสอน ทุกวัน เวลาเดียวกัน อ๋อบางบ้าน มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะอินเทอร์เน็ตต้องเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะคะ ถ้านักเรียนไม่มาเรียนสมมติว่านักเรียนไม่ได้มาเรียนวันนี้นักเรียนสามารถที่จะกลับไปดู การสอนของคุณครูได้นะคะวิชาคณิตศาสตร์หรือภาษาไทยหรือวิทยาศาสตร์ของคุณครูแนนซี่ ก็ตามนะคะ นักเรียนเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ว่ามูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมพอขึ้นเพจมาปั๊บ นักเรียนก็ไปดูในรู้สึกจะเป็นแถบด้านซ้ายมือจะบอกว่าดูรายการย้อนหลังนักเรียนก็เลือกดูได้นะคะ การดูย้อนหลังเนี่ยเป็นการทบทวนบทเรียนนั่นเอง นักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนนี้หรือว่าอยู่กำลังชมรายการอยู่ถ้าอยากดูรายการย้อนหลังไม่เข้าใจเรื่องอะไรน้องก็ ไปกลับไปดูได้นะคะ เอาละเรื่องต่อไปคุณครูปลายทาง อาจจะบ่นกระหน่ำ summer sale ให้คุณครูจิมมี่ว่าทำไมยังไม่ส่งเมล หนึ่งเมื่อวานนี้เปิดเมลไม่ได้เน็ตล่ม ตื่นเช้าขึ้นมาลุกตั้งแต่ตี 4มาเปิดก็ไม่ได้อีกมาที่โรงเรียนก็ได้บ้างไม่ได้บ้างจน ตอนที่ใกล้ๆจะ on air เนี่ยคุณครูก็เปิดดูอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าได้แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะหลุดตอนไหนก็ยังไม่ได้ส่งนะคะอาจารย์เดี๋ยวกลับไปที่ ให้จบรายการก่อนแล้วก็จะกลับไปแล้วก็จะส่งให้คุณครูนะคะใจเย็นๆวันนี้เป็นเรื่องเบาๆสนุกๆนะคะเอาละช่วงนี้ไม่มีเต้น ให้นั่งสมาธิ นะคะให้นั่งสมาธิ ร่างกายพร้อมไหม พร้อมตัวต้องตรง มือขวาทับมือซ้าย นะคะมือขวาทับมือซ้าย นักเรียนค่อยๆหลับตานะคะ ไม่ต้องคิดอะไรเลย ให้นึกถึง รูปพระพุทธรูปในโบสถ์ ตั้งแต่เศียร ลงมาเรื่อยๆให้ภาพชัดๆ
ภูผาใหญ่กว้า ง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดัง สายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ โล่งไหมโล่งๆไหมคะ จะรู้สึกโล่งๆนะคะ เวลาเรานั่งสมาธิเนี่ย ไม่ควรคิดถึงเรื่องที่เรากังวลใจ นะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณครูบอกว่าให้นักเรียนจับภาพของพระพุทธรูปที่อยู่ในโบสถ์หรือรูปพระประธาน ที่นักเรียนเคยกราบไหว้นะคะแล้วก็ค่อยๆคือ ดูตั้งแต่เศียรลงมาใบหน้านะคะ จนถึงทั้งตัวแล้วก็ คือเคยอ่านหนังสือแล้วก็อาจารย์บางท่านท่านก็บอกว่าให้นึกถึงแต่รูปนี้นะคะ ถ้าใครที่เคยเข้าวัดปฏิบัติก็จะ มีบทเรียนที่เข้มข้นขึ้นอีกนะคะ ถ้าใครจิตว่างๆ จะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยจะลอยๆเบาๆนะคะ ก็ฝากไว้ว่าควรจะทำทุกวัน ก่อนนอนดีไหมดีนะคะตื่นเช้าขึ้นมานักเรียนสมองของนักเรียนเนี่ยเหมือนกับว่า มันจะต้องการ เราใส่อะไรข้อมูลเข้าไปเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์มันก็จะจำนะคะสรุปแล้วก็จะกลายเป็นคนเรียนเก่งเอาละหยิบสมุดขึ้นมาค่ะไปพบกับคณิตคิดสนุก10ข้อค่ะ